เพื่อนกิ๊กอัญรักษาเซก้านะครับผมเราเปิดตานะกินข้าว แสดงว่าพี่ยังไม่ได้ไปดูคลิปแน่เลยเนี่ยปรบมือรัวๆนะครับร้องยังไม่จบเลย <laughs> นะครับ ถึงจะไม่มากมายนะครับถึงจะไม่น้อยไปนะครับแต่ก็พอดีพอดีนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็
ไม่รู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอพูดไม่ค่อยเก่ง อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน
ทำไมอ่ะ มันมีด้วยเหรอยังไม่เคยโดนนะครับยังไม่เคยนะครับ ระบบอาจจะเพี้ยนนะครับลอง
บางทีไม่มีเธอ คือสัตว์หาฟัง ชวนใจ แต่กิ่งกัน
สองเสียงบ่คือกันนะครับสวัสดีพี่ต๊อบนะครับจากน้องลำพูนนะครับผมอาจจะรักษานะครับติดได้เพื่อนนะครับผม ทองพูนศรีวิเศษ
ความจริงความฝันต่างกันแค่ไหน รักที่เธอต้องการ
พี่ปาริกาชัยพงศ์คนสวยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจผู้บ่าวบ้านนานะครับผมขอบคุณมากๆครับพี่ๆน้องๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผู้บ่าวบ้านนาก็ขอ อนุญาตนะครับขึ้นมา ไลฟ์สะสมเวลาอีก ปะดูปะดูปั๊บปั๊บปั๊บปะดิปะปะดูปะดูปั๊บปั๊บปั๊บปะดิปะ เย่เย่เย่ ตอนแรกนึกว่าจะขึ้นไม่ทันแล้วนะครับ สาวร้องนะครับก็เลยมาเปิดฟังมันก็พอดีแล้วเพลงนี้ เรานี่แหละนะครับเพื่อมาเป็นเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมบางครั้งมันก็โดนเรานะครับโดนใจเรานะครับผมบางครั้งมันก็ โดนใจคนอื่น
เก็บไว้ข้างในใจเก็บไปทุกถ้อยคำ ว่ามันจะทำ
ขอบคุณมากๆนะครับผม ไม่ต้องใครเห็นไม่ต้องทักว่าดำนะครับ <laughs> ทำสวนดำนะครับผมไม่ได้
เห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่เก็บไว้ข้างในใจเก็บไปทุกถ้อยคำว่ามันจะทำ
กิ๊บอัญรักษาเสกกล้านะครับผม ปรบมือปรบมือนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมถึงว่าห่างหายไปนาน เมฆสว่างนะครับผม
ใช้ชีวิตด้วย
เพลงนี้เหมือนชนะคิดแล้ว <laughs> ได้ดาว20ดวงโอ้โหว่าแล้วทำไมถึงทักมาถามนะครับว่า ลอง
ชวนใจ แต่กิ่งก้าน
สองเสียงบ่คือกัน นะครับผม แบบนี้ฟินไปเลยนะครับผม
เพียงแค่คิดในใจ หากพูดออกไป กลัวเสียใจ
ขอบคุณมากๆนะครับน้องทองพูนนะครับผม ฮิวชอบมากนะครับผมขอบคุณครับผมนะครับ
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้ว
กิ๊บกิ๊บชื่อเรานะครับผมก็สวัสดีนะครับผม เขา สวงสันติหมดสวนแล้วมั้งนะครับ <laughs> หมดสวนแล้วมั้งนะครับเราไม่สามารถส่งดาวได้ไม่เป็นไร
ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้ว
เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับที่ผู้บ่าวบ้านนาเคยร้องให้ผู้สาวฟังนะครับ <laughs> เคยขึ้นไปร้องที่ลานหมูกระทะนะครับ
สิทธิ์ให้กันและกัน จบกันด้วยความเข้าใจ จากกันไปช้าๆไม่มีเหลือแต่คำล่ำลา ไม่มีคำพูดจา แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหมสวัสดีครับผมสวัสดี
เหมือนกันจ้านะครับจากพี่ต๊อบนะครับผม Love you นะครับผม Love you เหมือนกันจ้านะครับจากพี่ต๊อบนะครับผม Love you นะครับผม Love
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ
เพลงอะไร <laughs> บุษบาตาคม สวัสดีครับมันก็ทำให้เราหนักใจเปล่าๆนะครับร้องถ้าเราจะร้องไห้ก็ร้องไห้ออกมาให้มันดังๆนะครับให้มันหมดสิ้นลงไปแล้วก็เราก็เริ่มต้นใหม่นะครับ
อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอใจฉันรักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ
สวยของน้องนะครับผมสวัสดี เพื่อนกิ๊กอัญญรักษาด้วยนะครับจากน้องเมย์นะครับผม คิดถึง
มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ เธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่วรพรนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ที่เข้ามา
แล้วที่ท้อถอนใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีก
ตรงนั้นนะครับมันจะทำให้เรานะครับเก่งขึ้นมานะครับผม อย่างผมนะครับไม่
ระบายออกมาใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ไม่เป็นอะไร ได้เพียงยืนมองเธอกับเขาที่กำลังจะจากฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ แต่รู้ชอบอะไร
เพลงลองฟังแล คาราโอเกะลาบานอน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับฝันดีจ้า bye bye 3 รอบแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาโทรศัพท์อันเล็กมาให้พ่อมาลูก เอามาแลกกันเร็ว เปิดไว้แบตหมด ไป เก็บหมาก เมามา
บางทีไม่มีเธอ คือสัตว์หาฟัง
ก็ขอบคุณมากๆ